สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะการปฏิบัติธรรมของท่าน รู้สึกเย็นไหมคะถ้ารู้สึกเย็นสงบก็ใช่เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ความตายค่ะ นะคะ คนเราถ้าถึงอายุไขมันก็ต้องตาย แต่ถ้าเราได้ทำสิ่งที่ดีๆ นะคะ มันก็สามารถต่อชีวิตของเราต่อไปได้ อย่าลืมค่ะ ทุกคนเกิดมาจะต้องพบกับเทวทูตทั้ง4นะคะ ก็คืออะไรคะ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหนีพ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ ที่เขาเรียกว่า เทวทูตทั้ง4 เพราะจะได้รู้จักทุกคน จะต้องประสบพบกับสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เณรองค์หนึ่ง สามเณรองค์หนึ่งนะคะ อายุ9ขวบค่ะ ทีนี้พระอุปัชฌาย์ท่านเนี่ยก็ท่านมีญาณสูง ท่านก็รู้ว่าเณรหมดอายุไข อีกไม่นานนะคะ ก็เลยบอกเณรให้กลับไปบ้านไปล่ำลาพ่อแม่ค่ะ เณรก็ออกเดินทางไป นะคะ กลับบ้านจะไปล่ำลาพ่อแม่ว่าตัวเองจะถึงอายุไขแล้วยังไงก็ไม่รอดแล้วนะคะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็เดินคือมันจะต้องทะลุชายป่าไปนะคะ พอเดินทะลุ เข้าไปตรงขอบชายป่าก็ได้ยินเสียงคุกคักคุกคัก เฮ้ก็เดินหาว่าเสียงอะไร ก็ไปเห็นหนองน้ำแห่งหนึ่งนะคะ น้ำกำลังแห้งค่ะ ทั้งปลาทั้งหอยก็ดิ้นรนกันอยู่ นี่เณรก็หาวิธีว่าจะช่วยยังไงเนี่ย เณรก็เลย ปีนขึ้นไปเดินบนก้อนหินสูงแถวนั้น แล้วก็มองหาเพราะว่าเณรตัวเล็กอะนะคะ เณรก็มองหาดูว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนมั่งเนี่ยที่มีหนองน้ำจะได้ช่วยพวกสัตว์พวกนี้ได้นะคะ เณรก็ไปเห็นหนองน้ำแห่งหนึ่งก็อยู่ไม่ไกล มีดอกไม้มีดอกบัว เณรก็เลยเดินไปก่อน เดินไปเอาใบบัวใหญ่ๆอะค่ะนะคะ เอามาลอง แล้วเณรก็ช่วยจับปลานะคะ เอาใส่ใบบัวแล้วก็เอาไปปล่อยที่ หนองน้ำใหญ่แห่งนู้นนะคะ เณรทำจนกระทั่งตรงหนองน้ำนั้นไม่มีสัตว์เหลืออยู่เลย ทั้งปลาตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งหอยนะคะ มีปูด้วย ก็เอาไปปล่อยหมดแล้วเณรก็กลับบ้านไปไปล่ำลาพ่อแม่ แล้วก็เณรก็กลับมาที่วัดนะคะ ก็อยู่ไปเรื่อยๆ หลวงพ่อก็แปลกใจ พระอุปัชฌาย์ก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเณรถึงอายุไขแล้ว ทำไมเณรยังไม่จากไปสักที ก็เลยสอบถามเณรว่า ระหว่างที่ไปบ้านกลับมามีอะไรเกิดขึ้นไหม เณรก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็คือบุญกุศลที่เณรได้ช่วยชีวิตของสัตว์ ไม่ว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ ถ้าเราทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ก็เป็นการต่ออายุให้ได้นะคะ อันนี้เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของ ทิดเขียวค่ะ ทิดเขียวก็เป็น ชายที่อายุเยอะแล้วก็เป็นสวนะคะ อายุ 60 แล้ว ทิดเขียวทำไมเรียกทิดเขียวเพราะเคยบวชเรียนมา แล้วก็สนิทสนมกับเจ้าอาวาสท่านนะคะ เจ้าอาวาสท่านก็รู้ด้วยฌานของท่านว่าทิดเขียวเนี่ยมีเคราะห์จะต้องตายภายใน 7 วัน นี่ปกติทิดเขียวก็ว่างก็แวะมาคุยกับหลวงพ่อประจำ หลวงพ่อก็บางทีก็ชักชวนให้มาถือศีลปฏิบัติธรรมที่วัด ทีนี้งวดนี้หลวงพ่อก็ชวนทิดเขียวมานะคะ มาปฏิบัติธรรมที่วัด คือพูดง่ายๆมาเข้ากรรมฐานนี่แหละค่ะนะคะ ทีนี้ทิดเขียวก็มา จนวันที่ 6 ก็มีคนมาส่งข่าวว่าแม่ทิดเขียวไม่สบาย ทิดเขียวก็ตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะกลับไปเยี่ยมแม่ ทีนี้หลวงพ่อพอทราบเรื่องก็ทัดทานไว้บอกอย่าเพิ่งไปเลย แต่หลวงพ่อไม่ได้พูดอะไรนะคะ ทิดเขียวก็บอกไม่ได้หรอก แม่เขาอายุเยอะแล้วเขา60แล้วแม่เขาก็80กว่าแล้ว 80 ต้นๆแล้วถ้า ไม่ได้ไปเยี่ยมก็เดี๋ยวไม่เห็นใจเดี๋ยวแม่จะไปก่อนอะไรอย่างนี้ หลวงพ่อก็ทัดทานเท่าไหร่ทิดเขียวก็ไม่ฟังนะคะ ทิดเขียวก็ล่ำลาหลวงพ่อออกไปหน้าวัดนะคะ ระหว่างที่ยืนคอยรถรับจ้างอยู่นะคะ ก็มีรถคันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุนะคะ เบรกแตกวิ่งมาชนทิดเขียวที่ยืนคอยรถอยู่หน้าวัดตายเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ คนเราเมื่อถึงที่ถ้ามีคนเตือน มีคนชี้นำ แต่เขาก็ไม่ทำตาม ผลที่สุดทิดเขียวก็เสียชีวิตภายใน 7 วัน ดังที่หลวงพ่อได้ทราบได้ด้วยฌานของท่านเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือกรรมอะค่ะ กรรมถ้าเรารู้เราสามารถปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขณะเดียวกันก็มาถึง เรื่องของอีกคนหนึ่งชื่อยายแม้น ยายแม้นแกประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะคะ แกก็ 65 แล้ว แกก็รู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าแกจะตายภายใน 10 วัน นะคะ แกก็เลยไปวัดไปลาหลวงพ่อนะคะ ก็หลวงพ่อก็ พอดีก็บอกว่า ก็ขอให้ไปดีนะ โยมก็ประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบมานาน ถึงเวลาก็รู้ก็สาธุกับ นางยายแย้มนี่นะคะ แล้วหลวงพ่อก็บอกพอดีเลย เดี๋ยวช่วงวันที่อีก 8 วันนี่ฉันต้องไปธุระ ต่างเมืองก็ไปหลายวันนะ ก็หลวงพ่อก็อวยพรนางแย้มนะคะ กล่าวถึงนางแย้มอยู่ที่บ้าน ก็สุขสบายดีไม่เป็นอะไร พอเข้าวันที่ 8 ก็เริ่มรู้สึกไม่สบาย นะคะ แกก็เข้าใจว่าแกจะถึงอายุขัยแล้วล่ะ แกก็ประพฤติปฏิบัติดี สวดมนต์ปฏิบัติธรรมของแกไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆเป็นวัด เพราะแกทำมาเป็นประจำอยู่แล้ว นะคะ แกก็นั่ง พิจารณาไปว่าทุกคนมันก็เกิดมาก็ต้องตาย แกก็ไม่กลัว แกก็ได้สั่งเสียลูกหลานไว้ว่าถ้าแกตายให้ไปทำ พิธีที่ไหนที่ไหนที่วัดที่หลวงพ่ออยู่อะค่ะที่แกนับถือนะคะ ทำพิธียังไงกี่วันแกก็เตรียมปัจจัยเตรียมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สมบัติแกก็แบ่งให้ลูกหมด นะคะ ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งแกก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน แกก็ ถามลูกบอกว่านั่นใครมาก็บอกว่าอ๋อมัคคทายกที่อีกตำบลหนึ่งพอดีเขาผ่านมาแถวนี้มาซื้อของที่ร้านนะคะเพราะร้านของแกค้าขายของชำมาค่ะ นะคะ ก็เลยบอกว่าไปเชิญเขามาหน่อยเขามีอะไรเหรอแกอยากรู้อะค่ะนะคะ ทีนี้ ชายคนนั้นก็เลยมาพูดให้ฟังว่าเขาอาศัยอยู่ที่ตำบลถัดไปนะคะ วัดแถวบ้านเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วแต่ว่า จะทำพิธีฉลองแต่ยังหาเจ้าภาพที่จะเป็นเจ้าภาพช่อฟ้ายังไม่ได้เลยนะคะทีนี้ยายแย้มนี่แกก็คิดว่าแกก็รู้ว่าแกจะตายแล้วตายไปแกก็เอาเงินไปไม่ได้สมบัติติดตัวอะไรก็เอาไปไม่ได้เลย แกก็นึกถึงเงินจำนวนหนึ่งที่แกเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะทำศพตัวเองนะคะไม่อยากให้ลูกหลานเดือดร้อน นะคะ แกก็เลยเอาเงินจำนวนนี้ ไปร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพช่อฟ้า นะคะ แต่แกก็บอกกับ ลุงคนนี้ที่เป็นมัคคทายกของวัดที่มาขอส่วนมาขอส่วน บุญส่วนกุศลน่ะนะคะที่มาขอบอกว่าให้ร่วมทำบุญเนี่ยค่ะ บอกว่าฉันคงไปไม่ไหวเพราะฉันก็เจ็บออดออดแอดแอด ก็บอกวันเวลามาแล้วกันนะคะ แล้วดิฉันก็จะอนุโมทนาอยู่ที่บ้านนะคะ ทีนี้ ก็ ยายแย้มเขาก็ทำบุญไปด้วยใจที่ศรัทธาเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วแกก็อยู่มาได้ตั้งนานจนหลวงพ่อไปธุระที่ ต่างที่กลับมา ก็ถามที่วัดอ้าวไม่มีงานศพเหรอ ไม่มีใครมาจัดงานศพเหรอคือท่านไม่เอ่ยชื่อนะคะ ที่วัดก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยทุกอย่างปกติดีนะคะหลวงพ่อสงสัยก็เลย ทำไมคะไปเยี่ยม ยายแย้มถึงที่บ้านเลยยายแย้มเขาก็ ยังนอนอยู่เจ็บออดแอดออดแอดอยู่แต่ก็อาการก็ดีขึ้นค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะคะ หลวงพ่อก็เลยกระซิบถาม บอกว่ายายแย้ม แกทำอะไรอ่ะ ยายแย้มก็มองหลวงพ่อแล้วก็อมยิ้มนะคะ ก็พอดีว่าวันที่9เนี่ยที่ก่อนที่ดิฉันจะตายถึงอายุไข ก็พอดีมีคนมาจากต่างอำเภอต่างตำบลเขาสร้างวัดเสร็จแล้วเขาขาดเจ้าภาพช่อฟ้าใบละกา ดิฉันก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งคิดว่าจะเอาไว้ทำบุญตัวเองงานศพตัวเองก็เลยเอาเงินจำนวนนี้ไปทำบุญ นะคะ เนี่ยค่ะ ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่า แต่ดิฉันก็เต็มใจทำนะ หลวงพ่อก็บอกนี่แหละอานิสงส์สูงสุดแล้ว เพราะว่าเจ้าทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้คิดอะไร ก็เป็นการต่ออายุให้เขาโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่บริสุทธิ์ของยายแย้ม ถูกไหมคะ เพราะยายแย้มมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผลมันก็ตกอยู่กับตัวแกเอง ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับเณรน้อยที่ถึงอายุไข แต่ว่าก็ได้ช่วยชีวิตสัตว์นะคะ ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เมื่อทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ก็เป็นไงคะ ก็ชีวิตก็ต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าจะถึงอายุขัยถ้าเราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์เราก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้โดยอัตโนมัตินะคะ ก็ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านค่อยๆปฏิบัติไปนะคะ พยายามทำสิ่งทำความดีโดยเราไม่ต้องลงทุนค่ะนะคะ ทำด้วยจิตของเราที่บริสุทธิ์ ทำไมผู้ชี้ทางต้องมาอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่า ธรรมชาติเขาเป็นผู้ให้ เห็นไหมคะ เราให้เราไม่คิดอะไร ธรรมชาติเขาไม่หวังอะไรเลย เราก็ต้องทำตัวเช่นเดียวกับธรรมชาติ เราช่วยเหลือคน เราทำความดี เราไม่ต้องลงทุนลงแรง ใช่ไหมคะ ก็ขอให้ทุกท่านระลึก แล้วก็ ในสิ่งดีๆ ในการทำความดีว่าเราทำ เราไม่หวังผลนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะตอบแทนเองค่ะ เมื่อไหร่ตอบไม่ได้นะคะ อันนี้ผู้ชี้ทางก็ขอเก็บไว้เป็นการบ้านของตัวเองว่าจะต้อง คือผู้ชี้ทางเป็นผู้ที่มีความรู้น้อย แต่ก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้เอาไว้เพื่อมาชี้ทางให้กับทุกท่านนะคะ ที่กล่าวมานี้ก็เป็นเรื่องของกรรม เดี๋ยวไว้ค่อยมาลงรายละเอียดในเรื่องของกรรมว่ามันมีผลยังไงนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกและทางธรรมนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ